ສະບາຍດີທຸกคน สบายดีหมู่คู่ อ่า มันนี้ คือมื้อนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนที่เราอยู่ ที่เราจะว่าจะเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีหมู่มีหมู่ผู้หนึ่งแชตแชตหาแบบว่าแชตหาส่วนตัวรีวิวโรงเรียนให้แหน่ แบบเขาอยากรู้โรงเรียนเฮาเรียนนะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้เรียนเพราะว่าเซ็งเข้าวันที่ยี่สิบสี่รู้ผลเสังเนาะ คันเซ็งบ่ติดสิได้กลับบ้านอยู่อัตตปือคือเก่าแหละ แต่ตอนนี้กำลังอยู่เวียง
เดี๋ยวเราสินะ เอากินยาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ยาไปใส่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นไอกินยาก่อน เอายาที่ไหนไปใส่ละ ลูกคอมันเป่าใส่ยานะ เฮ้ยเสีย เออ เราก็ต้องกินยาก่อนบัดนี้ นี่ เป็นยาดีไอนะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแบบกวนตีนกวนตีน เสีย
ก่อนอื่นเราก็สิรีวิวห้องอยู่กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือห้องอยู่ของเรานี่ เตียงนี่เตียงมันจะเป็นเตียงสองชั้นเนาะ อยู่นี่ อ้ายข้อยเป็นคนนอนแล้วก็อยู่เทิงข้อยสิเป็นคนนอนและนี่ ภาษาอังกฤษเบิด นี่โต๊ะ เอาไว้คุณครูบทเรียน และนี่บอนตากเครื่องบอนเอาไว้ใส่เครื่อง เกาะเครื่องอีสังนี่แบบนี้ว่าแบบ เอาใส่ทุกอย่างนี่เป็นเกิบ แล้วก็เราจะมา อ่า นี่บอลปิดเปิดไฟ นี่ เราก็มาเบิ่งห้องที่สองเนาะ ห้องที่สองก็เป็นห้องหมู่เราเอง นี่เปิดไฟก่อน นี่คือบอลปิดเปิดไฟ นี่บ่แม่น นี่เปิดไฟ และนี่เป็นรีโมทนะ เป็นรีโมทเอาไว้เปิดพัดลมเนาะพัดลมพัดลมอยู่อยู่เทิงนี่นี่ เดี๋ยวเราจะกดสตาร์ท โอเคไหม มันเป็นพัดลมอัตโนมัติเนาะตรงนี้เนาะ ปิด ปิด อ่า ใส่ ห้องนี้จะอยู่ได้สี่คน นี่เตียงสองชั้นคือเก่า นี่ก็เป็นเตียงสองชั้น ห้องนี้อยู่ได้สี่คน นี่คือแว่น ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่โต๊ะ เดี๋ยวเขาสิออกรีวิวทางนอก และนี่มันเป็นห้องเก็บเครื่อง ห้องเก็บเครื่องเป็นเครื่องเศษเครื่องสัง นี่เป็นห้องเก็บเครื่อง เดี๋ยวเราสิ สิรีวิวนะ โรงเรียนโรงเรียนที่เราอยู่ โอเค เดี๋ยวเราออกไปเลย let's go กอฟฟี่ไปกับพ่อบ่ลูก ไปกับพ่อไป เดี๋ยวเราจะรีวิวโรงเรียนแบบ คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ และนี่จะเป็นรถของอาจารย์ใหญ่ รถของอาจารย์ใหญ่เป็นรถเก๋งเนาะ และนี่จะเป็นลิฟต์ ลิฟต์ที่เขาขึ้นเขาลง โรงเรียนนี่ความสูงประมาณเจ็ดชั้น นี่จะเป็นรถของเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าสิมาเรียนบำรุงภาษาอังกฤษ <coughs> เดี๋ยวเขาสิถ่ายโรงเรียนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ นี่เลยพี่น้อง นี่คือโรงเรียนโลโกส ที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลีเนาะ นี่คือโรงเรียนโลโกส โอเค นี่เนาะ มันก็จะมีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราบ่อยากรีวิวโรงเรียนแต่ละห้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ เขาเจ้ายังบ่ให้ถ่ายวิดีโอนะเพราะว่า พนักงานเขายังกำลังเฮ็ดเวียก คันสิได้รีวิวประมาณ สิบเอ็ด สิบสองโมงพุ่นแหละพี่น้อง มันก็จะมีประมาณนั้นเนาะหมู่คู่ เฮาก็ฝากคลิปนี้ ใครที่ เป็นหมู่เป็นครูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Let's go bye.